สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีหลายเรื่องของจีนที่น่าพูดคุยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเยือนหน่วยจรวดของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงต้องการจะส่งสัญญาณอะไรนะครับ หรือว่าความตึงเครียดจีนไต้หวัน ที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาจารย์อาร์มก็บอกว่ามันจะเป็น new normal แล้วล่ะนะครับ และเมื่อเช้านี้ผมก็เพิ่งจะอ่านข่าวไปว่าเอาละ เกาะใกล้ๆไต้หวันห่างกัน100 กว่ากิโลนะครับ จะเริ่มมีการ ซ้อมรบใช้กระสุนจริงอีกแล้วนะครับ มันเป็น new normal จริงๆแล้วนะครับเนี่ยสำหรับสิ่งที่เราเคยพูดคุยกันไปเดี๋ยววันนี้ให้อาจารย์ได้ขยายความและ ยุทธศาสตร์ระยะยาวของจีนครับ ในการพัฒนาความเข้มแข็งด้านเทคโนโลยี และถ้าเวลาเหลือคงได้ถามมุมมองของอาจารย์อาร์มเรื่องของการเลือกตั้งในสหรัฐ ซึ่งก็ใกล้เข้ามาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์อาร์มครับ
ครับ สวัสดีครับคุณวาริน สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ ผมไม่ได้เห็นข่าวที่ไปเยือนหน่วยจรวด อาจารย์ต้องเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับว่ายังไงเหรอครับ อาจารย์สีจิ้นผิงไปเยือนหน่วยจรวดที่ไหนยังไงครับ
คือจริงๆข่าวนี้ได้รับความสนใจค่อนข้างมากนะครับในประเทศจีนแล้วก็ในวงการ ความมั่นคงทั่วโลกนะครับ เพราะว่าจริงๆต้องเท้าความอย่างที่คุณวารินเล่านะครับว่าจีนซ้อมรบนะครับรอบเกาะไต้หวันอีกแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งเกิดขึ้นภายหลังจากสุนทรพจน์วันชาติ ของไต้หวันนะครับ สาธารณรัฐจีน ของไล่ชิงเต๋อผู้นำไต้หวัน ซึ่งในนั้นเนี่ยมันมีประโยคที่พูดว่าไต้หวันกับจีนเนี่ย ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับในความหมายว่าสหรัฐประชาชนจีนบน
ครับ
แผ่นดินใหญ่กับสหรัฐจีนบนเกาะไต้หวันเป็นคนละเรื่องกัน
อืม
นะครับซึ่ง จีนก็ซ้อมรบโชว์นะครับว่าพูดอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ถัดจากซ้อมรบเนี่ยผ่านไปผมเข้าใจว่าสัก3วันครับ สีจิ้นผิงไปปรากฏตัวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณวาริน
ครับ
ที่มณฑลอันฮุย
อืม
นะครับโดยที่เป็นการไปเยือนหน่วยจรวดของกองทัพประชาชนจีน
อือฮึ
นะครับ มันก็มีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าสีจิ้นผิงเนี่ยไปเยือนหน่วยจรวดเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อปี 2016 กี่ปีแล้วครับ
โอ้โห
8 ปีแล้ว
ครับอาจารย์
นะครับ แต่พอคนจีนเนี่ยเอาภาพ ของการไปเยือนปี 2016 มาเทียบกับภาพที่ออกข่าวปี 2024 เนี่ย เฮ้ยมันคนละหนังคนละม้วนเลย
อืม อืม
นะครับเพราะว่าไอ้อาวุธจรวดที่เอามาโชว์เนี่ยมันไฮเทคขึ้นเยอะ
ครับ
คุณวารินนะครับตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันติดอาวุธหัวจรวดนิวเคลียร์ได้แล้วมันยิงไปถึงอเมริกาได้แล้วที่เอามาตั้งโชว์นะครับคุณวารินครับ
อืม อื
แล้วจำนวนก็มากกว่าเดิมด้วย
ม ครับ
นะครับเขาบอกว่า ในข่าวเนี่ยนะครับบอกว่าจำนวนปริมาณ ของจรวด ก็มากกว่าเดิมนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปอ่านที่พวกนักวิเคราะห์ด้านการทหารเขาวิเคราะห์กันนะครับเขาก็บอกว่ามันเป็น missile เนี่ยนะครับชนิดที่เรียกว่า DF-26S นะครับ
อืม
ซึ่งสามารถยิงไปถึงอเมริกา
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่ ออกข่าวก็คือในข่าวที่ออกในช่องทีวีจีนเนี่ย มีตั้ง 20 ชิ้น
ครับ
นะครับ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนที่จะโชว์เยอะขนาดนี้
อืม
แต่ความหมายเนี่ยก็คือมันสะท้อนนะครับว่าจีนเนี่ยพัฒนาอย่างรวดเร็วในเรื่องเทคโนโลยีการทหารและจีนเนี่ยต้องการที่จะแสดงให้เห็นนะครับว่าจีน มีความสามารถในการที่ จะ เรียกว่าทำให้อเมริกาต้องคิด สักหลายตลบครับว่าจะมาช่วยไต้หวันไหมถ้ามีความขัดแย้งกันขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็อยู่ใน context ของเรื่องที่เป็นข่าวมานะครับตั้งแต่สุนทรพจน์วันชาติของไลชิงเต๋อที่ไต้หวันแล้วก็จนจีนซ้อมรบแล้วก็มาถึงว่าสีจิ้นผิงไป
อืม
เยือน หน่วยจรวดเนี่ยแล้วก็ถ่าย ทีวีออกทีวีโชว์นะครับ
อืมอืมครับคนรับสัญญาณเขาจะ pick up ไหมครับกับสิ่งที่ผู้นำจีนพยายามจะสื่อครับ
แม้ตอนนี้คนรับสัญญาณคงวุ่นวายอยู่กับเลือกตั้งนะครับ <laughs> คุณวาริน นะครับที่อเมริกาก็ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งแฮร์ริสทั้งทรัมป์ จริงๆ จริงๆในเรื่องการต่างประเทศเนี่ยเขาก็ยัง น่าจะสนใจเรื่องของอิสราเอลฮามาสอิหร่านอันนี้น่าจะเป็นเรื่องหลักที่อยู่ใน ความคิดเขานะครับ เรื่องรองลงมาที่คุยกันในอเมริกาเนี่ยก็เป็นเรื่องยูเครนนะครับเข้าใจว่าตอนนี้ยูเครนค่อนข้างที่จะเพลี่ยงพล้ำพอสมควรในสมรภูมิของรัสเซียนะครับ
อืม
แล้วก็ แน่นอนเรื่องที่อาจ จะไม่อยู่ในใจเขาวันนี้นะครับแต่ว่าหลายคนคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่หลังการเลือกตั้งเนี่ยมันจะปะทุร้อนขึ้นมานะครับ ก็คือเรื่องของไต้หวันกับเกาหลีเหนือ นะครับ
อืม
ก็มีข่าวรายงานเหมือนกันนะครับว่าทางฝั่งเกาหลีเหนือเนี่ยก็เตรียมการที่จะกดดันสหรัฐมากขึ้นในเรื่องของการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์
อืม อืม
นะครับและถ้าไต้หวันตรงนี้ยังร้อนอย่างนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้หลายคนก็มองว่าตอนนี้มันจะร้อนเป็นปกติแล้ว
อืม
เพราะว่าภายใต้รัฐบาลใหม่ของไต้หวันไล่ชิงเต๋อเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ไม่เป็นมิตรกับจีนมากที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับยิ่งไปกว่ารัฐบาลของไช่อิงเหวินเมื่อรอบที่แล้ว8ปีที่ผ่านมาอีกนะครับ
ครับ อืม อืม อืม
เราจะเห็นนะครับว่าในสุนทรพจน์ของไล่ชิงเต๋อ ก็แรงขึ้นนะครับกว่าสุนทรพจน์ของไช่อิงเหวิน
ครับ
นะครับแต่ว่าฝั่งสหรัฐเขาก็ยังบอกว่ามันไม่ได้แรงเพราะว่ามันไม่ได้ประกาศเอกราชนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ยังเรียกไต้หวันว่าสาธารณรัฐจีนนะครับ
อืมอืม
ไม่ได้บอกว่าไต้หวันจะเป็นประเทศของไต้หวันเองนะครับ
อืม
แต่ว่า ในฝั่งของจีนเนี่ยเขาก็มองว่าประโยคที่บอกว่า เกาะแผ่นดินใหญ่กับเกาะไต้หวันเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกันเนี่ยประโยคนี้จีนรับไม่ได้นะครับ
ครับ อืมอืม
ก็นี่แหละครับเป็น new normal ครับของสถานการณ์
ครับ
ความสัมพันธ์จีนกับไต้หวันนะครับ
ครับอาจารย์ครับเราใช้คำว่า new normal เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะ ยังนึกไม่ออกนะครับว่าแล้ว consequence หรือว่าผลที่ตามมาจากการที่เรามองเรื่องนี้เป็น new normal เนี่ยมันคือยังไงครับมันจะถูก translate มันจะถูกแปลไปเป็น business plan ยังไงหรือว่าการปรับตัวของสังคมยังไงพอมันกลายเป็นเรื่อง new normal เนี่ยสิ่งที่มันจะตามมาคืออะไรครับ
คือมันเป็นเหรียญสองด้านนะครับคุณวาริน คือด้านหนึ่งเนี่ยเราก็บอกว่าอ๋อเราไม่ต้องตื่นเต้นมากหรอก
อืม
นะครับเขาก็ซ้อมรบกันคือสมัยก่อนเราเห็นข่าวซ้อมรบนี่เราจะตื่นเต้นแล้วมันไม่เคยเกิดขึ้น
ใช่
นะครับเราจะบอกว่าโอ๊ยมันจะเกิดอะไรใหญ่โตหรือเปล่าแต่ตอนนี้เราจะเห็นจนเราชาชินนะครับคุณวาริน
อืม
เดี๋ยวก็ซ้อมรบเดี๋ยวก็ไปเยือน กองทัพนะครับนี่ก็มีบอกนะครับว่าสีจิ้นผิงพูดว่าต้องเตรียมรบเสมอแต่เขาพูดอย่างนี้มาตลอดนะครับคุณวาริน
อืมอืมอืม
แต่สมัยก่อนเนี่ย ที่มันไม่ได้เรียกว่าขัดแย้งกันขนาดนี้นะครับเราก็บอกว่าเวลาข่าวอย่างเพโลซี่ไปเยือนเกาะไต้หวันจีนซ้อมรบพวกนี้เราก็จะตื่นเต้นนะขึ้นมา
อืม
ตอนนี้ผมก็บอกว่าก็ไม่ต้องตื่นเต้นมากเพราะเราจะ
อืม
ได้ยินข่าวอย่างนี้บ่อยๆนะครับแล้วคนทั่วโลกก็จะเริ่มชาชินแล้วนะครับว่าไม่มีอะไรหรอกเขาก็ซ้อมโชว์
อืมอืม
ฝั่งนั้นเวลาพูดอะไรแรงๆก็พูดโชว์นะครับ แต่ว่าคงยังไม่ตีกันนะอันนี้ก็คือเหรียญด้านแรกว่าเราจะเริ่มชาชินกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะไม่ต้องตกใจจนเกินไป
อืม ครับ อืม
แต่เหรียญด้านที่สองซึ่งน่ากังวลเนี่ย ก็คือเวลาเรายกระดับ ไอ้การซ้อมรบโชว์ยกระดับไอ้การ เยือนกองทัพ นะครับพวกนี้ มันทำให้มันมีความเป็นไปได้ที่จะมีความเข้าใจผิด นะครับหรือว่ามี อุบัติเหตุเกิดขึ้น นะครับที่เขายกตัวอย่างบ่อยๆครับเอาเครื่องบินลาดตระเวนบินบ่อยๆผ่านน่านฟ้าเนี่ยนะครับเกิดยิงพลาดกันเนี่ยยิงเครื่องบินตกเนี่ยมันเป็นจุดที่ก่อให้เกิด การสู้รบได้เลยครับคุณวาริน นึกออกไหมครับ
อืม อืม
หรือว่าการประกาศนะครับหรือมันมีท่าทีอะไรที่ส่งสัญญาณที่ผิดพลาดนะครับมันนำไปสู่ ข้ออ้างที่จะ เรียกว่าเกิดการต่อสู้ได้นะครับ
ครับ
จริงๆเนี่ยความหมายคุณวารินครับก็คือในมุมจีนเนี่ย ถ้ามันมีข้ออ้างในความหมายว่าไต้หวันประกาศเอกราช นะครับหรือไต้หวันล้ำเส้น อย่างเงี้ยก็มันก็เป็นพื้นฐานของเหตุผลที่จีนใช้กำลังทหาร
อืม
ในมุมไต้หวันนะครับถ้าเกิดเนี่ยผิดพลาดนะครับมีการยิงเครื่องบินไต้หวันมีอะไรอย่างเนี้ยมันก็เป็นเหตุผลของไต้หวันที่บอกว่าจีนล้ำเส้นแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งพวกนี้เราบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าไม่ได้ต้องมาซ้อมรบโชว์กันไม่ได้ต้องมา ยกระดับไอ้ความขัดแย้งเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงนะครับที่จะเกิดความเข้าใจผิดที่จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แต่ตอนนี้เราก็บอกว่ามันก็จะมีโอกาสเสี่ยงสูงขึ้นนะครับ
อืมครับผมอยากอ่าน ย่อหน้านี้ให้อาจารย์วิเคราะห์จังเลยครับมาจาก BBC นะครับอาจารย์ที่บอกว่าการฝึกซ้อมล่าสุดเนี่ยถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญที่มีขนาดใหญ่กว่าซึ่งจีนเนี่ยส่งเรือและเครื่องบินรบเข้าเส้นแบ่งเขตเข้าสู่น่านน้ำและน่านฟ้าของไต้หวันมากขึ้นจนทำให้การรุกล้ำเขตแดนกลายเป็นเรื่องปกติอ่ะก็อย่างที่อาจารย์วิเคราะห์คือ New Normal แล้วบอกว่าทำให้ไต้หวันอ่อนแอลง as time goes by เมื่อเวลาผ่านไปจริงเหรอฮะอาจารย์
คือหมายความว่ามันก็เป็นการยกระดับความกดดัน นะครับคือสมัยก่อนเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับเขาเรียกว่า ค่อยๆอะไรยกระดับขึ้นไปจนทุกคนจะรู้สึกเป็นเรื่องปกติ
อืม
นะครับทั้งสองฝ่ายคือหนึ่งก็คือซ้อมรบของจีนเนี่ยจีนก็จะค่อยๆ <laughs> คือทีละคืบทีละคืบอะครับคุณวาริน
อืม
จนบอกว่าเอ้ยตอนแรกไม่ล้ำถัดมาล้ำล้ำนิดนึงล้ำมากขึ้นใช่ไหมมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ไอ้คำพูดของไต้หวันนะครับในการแถลงมันก็ยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนแรกเรียกสหรัฐจีนนะครับ
อืม อืม อืม
ตอนถัดมาเรียกสหรัฐจีนไต้หวันนะครับ
อืม
ถัดมาบอกว่าสหรัฐจีนไต้หวันเป็นคนละเรื่องกับสหรัฐประชาชนจีนบนแผ่นดินใหญ่ไม่เกี่ยวข้องกันอย่างเงี้ยมันเติมไปทีละประโยคนะครับ
อืม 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 อืม
คือในอดีตเนี่ย มันไม่เป็นอย่างนี้ไงในอดีตเขาก็พูดกำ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 กลมกวมนะครับเขาก็บอกว่าเขาเป็นจีนแต่ไม่รู้จีนไหนนะครับ
อืม อืม อืม
จีนก็ไม่ได้อะไรจะไปล้ำตัวเขตแดนไต้หวันเขาบอกก็เป็นของจีนอยู่แล้วนะ <laughs> ครับ
อืม
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ตอนนี้คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยอะไรทีละคืบทีละคืบ ทั้งสองฝ่าย
อืม
นะครับคือไต้หวันก็บอกว่าถ้าเกิดว่าพูดเนี่ยนะครับแย่มังกรไปเรื่อยๆแต่มังกรไม่รบเนี่ยมันก็เป็น
อืม
new normal ว่าเราก็พูดอย่างนี้ได้
ครับ
ใช่ไหมครับ จีนก็บอกเอ๊ะถ้าเราแย่ไต้หวันไปเรื่อยๆแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นมันก็เป็น new normal ว่านี่เขตแดนเราส่ง
อืม
เรือส่งเครื่องบินบินล้ำเข้าไปได้นะครับ
อืมอืม
อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เป็นสงครามจิตวิทยาของทั้งสองฝ่ายแต่ว่าคุณวารินก็จะเห็นความเสี่ยงไง
อืม
ว่ามันทีละคืบทีละคืบแบบนี้แล้วมันถึงจุดไหนที่
อืม ครับ
มันล้ำเส้นแดงแล้วมันเกิด
อืม
สงครามขึ้นมาล่ะนะครับ
อืมอืมครับคือผมเห็นด้วยนะครับว่าความพยายามของจีนแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้การรุกล้ำเขตแดนกลายเป็นเรื่องปกติแต่ผมยังนึกไม่ออกว่าที่ BBC บอกว่าและทำให้ไต้หวันอ่อนแอลงเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยผมยังนึกภาพไม่ออกเพราะว่าขณะที่จีนซ้อมรบหนักขึ้นเนี่ยบรรดาชาติพันธมิตรของไต้หวันก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับคือเดิมทีอาจจะมีแค่สหรัฐที่ส่งเรือมาแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันมาตลอดแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยนะครับก็เริ่มมีเพิ่มขึ้นคือสหรัฐนี่อ้างว่าเป็นเสรีภาพในการเดินเรือนะครับแต่ว่าช่วงหลังก็เริ่มมีพันธมิตรของสหรัฐพวกแคนาดาเยอรมนีออสเตรเลียญี่ปุ่นก็ส่งเรือมาร่วมลาดตระเวนด้วยตรงนี้สิครับผมเลยมองไม่ออกว่าเอ๊ะแล้วไต้หวันจะอ่อนแอลงอย่างที่ BBC เขาวิเคราะห์ได้ยังไงครับ
คือที่บอกว่าไต้หวันอ่อนแอลงเนี่ยนะครับเพราะว่าไต้หวันเนี่ยไม่ได้มีทางเลือกที่จะมา ทำอะไรกับจีนได้นะครับ
อืม
ความหมายก็คือจีนก็ทีละคืบทีละคืบอย่างเงี้ยไต้หวันก็ต้องยอมรับ
อืม
new normal ใหม่ไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับ คือคุณวารินพูดถึงเรือลาดตระเวนพูดเรื่องอะไรเนี่ยแต่เขาไม่มาทำอะไรนะเพราะว่าถ้าเขามาทำอะไรจีนปุ๊บเนี่ยมันก็สงครามทันที
อืม อ่ะครับ
นะครับคือเขาจะมาทำอะไรด้วยเนี่ยก็หลังจากที่มีสงครามแล้วนะครับคือถ้าจีนบุกอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ว่าอเมริกาจะส่งเรือมาช่วยไหมญี่ปุ่นจะทำอะไรไหม
อืม อืม
นะครับแต่พวกเรืออะไรที่คุณวารินเล่าเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็ไม่ได้ทำอะไรจีน
อืม
จีนก็ทีละคืบทีละคืบไต้หวันก็ต้องยอมรับว่านี่เป็นสภาพใหม่ นะครับ
อืม
แล้วก็กดดันมากขึ้นแล้วไอ้ความเสี่ยงสงครามก็สูงขึ้น ถูกไหมฮะ
อืมอืม
ก็คือความหมายก็คือสมัยก่อนคนอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องความเป็นไปได้เรื่องสงครามมากอะแต่วันนี้นี่มันคิดตลอดนะครับคุณวาริน
ครับ
นะครับก็มีการอธิบายว่าทุนไต้หวันก็ไหลออกเหมือนกันคนไต้หวันก็ต้องกระจายความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ
อืม อืม
นี่มีข่าวแม้กระทั่งรายงานออกมาว่า แม้กระทั่งการซื้ออสังหาริมทรัพย์ในไทยเนี่ยนะครับ
อืม
จากทุนไต้หวันเนี่ยก็สูงขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับคุณวาริน
อืม อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็มีนัยยะต่อสภาพจิตวิทยาของเกาะไต้หวัน
ม อืม
นะครับว่า เราคุยกันเนี่ยคนก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเสี่ยงสูงขึ้นหรือเปล่ามันทีละคืบทีละคืบเนี่ยมันก็ตื่นเต้นมากขึ้นนะครับเมื่อมันถึงจุดไหนมันเป็นสงครามครับ
อืม หรือถึงจุดไหนที่จีนจะเด็ดขาดแล้วก็คือเอาคืนเหมือนตอนฮ่องกงเลยนะครับเพราะว่ามันก็อยู่ใน plan ของจีนอยู่แล้วใช่ไหมครับคือเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยระยะเวลาที่เหลือมันก็สั้นลงเรื่อยๆที่จีนสุดท้ายแล้วก็ต้องเคลมมาเป็นจีนแผ่นดินใหญ่มันจะมีวันนั้นเกิดขึ้นได้จริงไหมครับ
นี่ไงคุณวารินถ้าเคยอ่านตำราพิชัยสงครามจีนเนี่ย มันจะมีหลักการข้อหนึ่งนะคุณวารินครับ ก็คือสงครามเนี่ยต้องทำ ด้วยความต้องมีความชอบธรรมที่จะทำนะครับความหมายก็คือว่าถ้าคุณวารินก่อสงครามโดยเหตุผลไม่เพียงพอเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็คนก็ไม่ศรัทธา
อืม
ความหมายเรื่องนี้ถ้ามาแปลความกับเรื่องจีนไต้หวันเนี่ยแปลว่าอะไร
อืม
แปลว่าถ้าวันนี้อยู่กันเฉยๆนะครับไม่มีใครทำอะไรเกินเลยล้ำเส้นเนี่ยนะครับแล้วจีนจะไปบุกไต้หวันเอาคืนเนี่ยนะครับ คนจีนเองก็รับไม่ได้คุณวาริน
อืม
คนจีนเองก็เห็นว่าเหตุผลไม่เพียงพอก็อยู่กันอย่างมาตั้งหลายสิบปีแล้วนะครับ
อืม อืม
วันนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนี่แล้วอยู่ๆจะไปบุกเขาจะไปยึดเขาใช้กำลังมันก็เหมือนฆ่าคนชาติเดียวกัน นะครับ เพราะว่าจีนบอกเป็นชาติเดียวกันนี่ใช่ไหมครับ
อืม
อันเนี้ย ก็ไม่มีเหตุผลไง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีข้ออ้างได้เช่นไต้หวันบอกประกาศเอกราช สหรัฐบอก จะรับไต้หวันเป็นประเทศ ใช่ไหมครับไอ้อย่างเงี้ยมันก่อสงครามได้คนจีนก็จะสนับสนุน
อืม อืม อืม
คนจีนก็จะเห็นว่าชอบทำเพราะอีกฝ่ายหนึ่งล้ำเส้นอีกฝ่ายหนึ่งยั่วยุเราอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
ทำ เกินไปแล้วนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยตอนเนี้ยมันคือสภาพแบบนี้ว่าเมื่อไหร่ที่จะไปถึงจุดนั้น
อืม
นะครับซึ่งมันโอกาสได้เสมอนะครับ ผู้นำใหม่สหรัฐมีนโยบายเรื่องนี้อย่างไร
อืม
นะครับแล้วอย่างที่เราเล่าว่าผู้นำไล่ชิงเต๋อเนี่ยนะครับมันก็ตอนนี้มันก็เรียกว่ามาถึงเส้นแดงนะครับมันอีกนิดเดียวก็ข้ามแล้วอ่ะถามว่าทำไมเขาไม่ข้ามเขาก็บอกว่าเขายังไม่มั่นใจว่าตกลงสหรัฐเอาด้วยกับเขาไหมอ่ะ
อืม อืม อ่า
แต่ สหรัฐเอาด้วยกับเขาเขาอาจจะข้ามนะครับคุณวาริน
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็คือที่เราบอกว่าทำไมมันเป็นจุดร้อนแล้วมันมีโอกาสครับไม่ใช่ไม่มีนะครับ
อืม อืมครับครับ มากันที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากคุยกับอาจารย์ด้วยคือยุทธศาสตร์ระยะยาวของจีนครับในการพัฒนาความเข้มแข็งด้านเทคโนโลยีซึ่ง หลังๆมาเนี่ยพอ จีนผงาดขึ้นมาเนี่ยเรื่องของไอทีเรื่องของเทคโนโลยีของจีนก็ถูกมองเป็นภัยที่คุกคามความมั่นคงของโลกตะวันตกด้วยเหมือนกันนะครับจีนวางยุทธศาสตร์ระยะยาวในเรื่องนี้ยังไงบ้างอะครับ
คือจริงๆที่น่าสนใจนะครับคุณวารินก็คือมันมี3ข้อครับ ข้อที่1เนี่ยอันนี้ไปเชื่อมโยงกับที่เราคุยกันมาวันนี้เลยครับว่าจีนมองว่าถ้าจีนจะชนะหรือจีนจะทำให้ไต้หวันไม่กล้าประกาศเอกราชและสหรัฐไม่กล้ามาช่วยไต้หวันเนี่ย สิ่งที่จีนต้องทำก็คือจีนต้องชนะสหรัฐในเรื่องเทคโนโลยีการทหาร
ครับ
นะครับหรือถึงไม่ชนะในเรื่องเทคโนโลยีการทหารก็ต้องมีจรวดโชว์ว่ายิงไปถึงสหรัฐได้อย่างง่ายดายหรือว่าสามารถยิงเรือสหรัฐหรือจรวดสหรัฐได้นะครับ ที่เขาเรียก difference capability ก็คือถึงสหรัฐยิงมาจีนก็ยิงสกัดได้หมดอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่วงการความมั่นคงบอกว่าโหเทคโนโลยีการทหารของจีนนี่รบกับจีนไม่ได้อะช่วยไต้หวันไม่ได้อะ
อืม
เมื่อนั้นน่ะก็คือไพ่ ที่ต่อแต้มต่อของจีน
อืมอืมอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายก็คือยุทธศาสตร์แรกเนี่ยก็คือเอ๊ะทำไมสหรัฐถึงต้องทำ tech war กับจีนสหรัฐถึงบอกว่าไม่ได้แล้วให้จีนใช้ชิปไม่ได้เพราะว่าสหรัฐบอกว่าเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยจีนไม่ได้ใช้เฉพาะเรื่องธุรกิจการค้านะครับ
อืม อืม
แต่จีนเนี่ยเอาไปใช้กับเรื่องการทหารด้วยนะครับ
ครับ
ข้อที่2นะครับก็คือจีนเน้นย้ำเรื่องของความ เรียกว่า เชื่อมโยงทุกข้อต่อของเทคโนโลยี ภายใน โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีภายนอกนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่าข่าวล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือหัวเว่ย ได้ออกนะครับOperation System ของตัวเองของ Harmony ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ Operation System ของ Harmony เนี่ยไม่ได้ใช้โค้ดที่เป็น Open Code ของ Android อีกต่อไปแล้ว นะครับ เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีจีน 100% นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มทิศทางที่เราจะเริ่มเห็นนะครับว่าจีนใช้ความสำคัญกับการใช้เทคโนโลยีท้องถิ่น นะครับ มากขึ้นในทุ วงการอันนี้ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายสมาร์ทโฟนของหัวเว่ยเนี่ยกลับมาเติบโตอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาแซง Apple อีกครั้งหนึ่งในประเทศจีนหลังจากที่หยุดไป2ปีนะครับคุณวาริน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เริ่มเห็นแล้วว่าเป็นการโต้กลับของการพัฒนาเทคโนโลยีภายในของจีนนะครับ
อืม
ยุทธศาสตร์3นะครับ ข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือ เป็นเรื่องของการเน้นภาคพลังงานสะอาด นะครับ อันเนี้ยจีนมีคำพูดนะครับว่าเป็น three new นะครับของใหม่3อย่างก็คือโซลาร์เซลล์ นะครับรถยนต์ EV แล้วก็ลิเธียมไอออนแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่จีนมองว่าเป็นอุตสาหกรรมใหม่เป็นเทคโนโลยีใหม่เป็นภาคเศรษฐกิจใหม่ที่จีนมีโอกาส ที่จะขึ้นมานะครับ เป็นผู้นำใหม่ของวงการนี้นะครับก็ทำให้มีการทุ่มเงินมหาศาลนะครับ ไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าจริงๆตอนนี้เศรษฐกิจจีนไม่ดีใช่ไหมครับหลายคนเปรียบเทียบจีนญี่ปุ่นในอดีตแต่อันนึงที่จีนต่างกับญี่ปุ่นมากๆครับคุณวารินเมื่อทศวรรษที่สูญหายของญี่ปุ่น
อืม ครับ
ถึงแม้จะเกิดฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์แตกถึงแม้จะเกิดเศรษฐกิจซึมยาวนะครับแต่อันนึงที่ต่างกันมากก็คือตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นหยุดลงทุนในเรื่องเทคโนโลยี
อืม อืม
แล้วก็ญี่ปุ่นไม่ได้ลงทุนในเรื่องเทคโนโลยีดิจิตอลซึ่งเกิด transformation นะครับอย่างมากมาย
อืม
แต่ว่าจีนเนี่ยตรงกันข้ามก็คือจีนเนี่ยเกิดวิกฤตเนี่ยจีนดึงเงินทั้งหมดจากภาคอสังหามาทุ่มใส่ภาคเทคโนโลยีครับ
อืมครับ เห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยนะครับกลายเป็นจีนผงาดขึ้นมานะครับแล้วสัปดาห์นี้มีการประชุม BRICS อยู่ด้วยนะครับที่เมืองคาซานของรัสเซียซึ่งก็รัสเซียเป็นเจ้าภาพ 22-24 ตุลาคมอาจารย์มองบทบาทของจีนในการประชุมสุดยอด BRICS ในครั้งนี้ยังไงบ้างครับ
ครับเมื่อวานก็สีจิ้นผิงพบกับปูติน นะครับ พูดกัน ทุกเรื่องยกเว้นยูเครนนะ <laughs> ไม่ได้พูดถึงยูเครนนะครับแต่บอกว่าเราสองประเทศนะครับโอ้เป็นยุทธศาสตร์นะครับจะเป็นมิตรต่อกันนะครับแล้วก็เราจะเป็นมหาอำนาจที่รับผิดชอบอะไรพูดเลยก็ไม่ได้มีอะไรที่แปลกใหม่แตกต่างจากเดิม นะครับแต่ก็แสดงให้เห็นนะครับว่า ในเกม เนี้ยนะครับจีนก็หันไปเทข้างรัสเซีย นะครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยถูกสหรัฐกดดันทั้งคู่นะครับ
อืม
แต่การประชุมบริกส์เนี่ยก็จะน่าจับตามากนะครับเพราะว่าแน่นอนนะครับมันก็เป็นภาพของเวทีที่ท้าทายฝั่งขั้วของตะวันตก นะครับแล้วก็เป็นมหาอำนาจกลุ่มใหม่ที่เกิดขึ้นมานะครับ แต่ว่า
อืม
แน่นอนขณะเดียวกันเนี่ยอินเดียเนี่ยก็จะเป็น มหาอำนาจที่มีบทบาทมากเหมือนกันในเวทีนี้นะครับ
อืมอืม
เพราะว่าอินเดียนี่อยู่ทั้งสองข้างถูกไหมครับคุณวารินอินเดียก็สนิทกับทางอเมริกาแต่อินเดียก็อยู่ในบริกส์ด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ อืมอืม
แต่อันนี้ก็คิดว่าเป็นการประชุมที่พวกเราต้องจับตาและก็ไว้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราคงได้มีเรื่องที่หยิบมาจากการประชุมที่มาพูดคุยต่อครับ
ครับสั้นๆนะครับก่อนจบรายการอาจารย์ครับเรื่องที่เขาพยายามอยากจะหาทางเลือกในการที่จะทำธุรกรรมกันโดยที่พึ่งเงินดอลลาร์ให้น้อยลงเพราะว่ากำลังถูกดอลลาร์กำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือในการคว่ำบาตรรัสเซียหลังจากที่เกิดสงครามยูเครนใช่ไหมครับมันจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับในมุมมองของอาจารย์ครับกับการที่แต่ละคู่ค้าที่อยู่ใน Global South หรือว่าอยู่ใน BRICS เนี่ยจะสามารถที่จะเทรดกันด้วยสกุลเงินท้องถิ่นของตัวเองได้หรือว่ามีระบบทางเลือกที่ไม่ใช่ SWIFT หรือว่าอิงกับเงินดอลลาร์ได้เนี่ยครับ
ก็อันนี้ตอบสั้นๆได้เลยครับว่าระยะสั้นยังเป็นไปได้ยากนะครับ
ครับ
แต่ว่าระยะยาวเนี่ยมันเป็นทิศทางที่เขาเรียก de-dollarization คือลดดอลลาร์อยู่แล้ว
อืมอืม ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็เหตุผลก็ที่คุณวารินบอกนี่แหละนะครับคนเขาก็ต้องกระจายความเสี่ยงเขาก็ไม่ไว้ใจเอาเงินไปใส่ในดอลลาร์เดี๋ยวเกิดความขัดแย้งเดี๋ยวอะไรนะครับสหรัฐก็มีแต้มต่อในเรื่องนี้นะครับ
อืมอืม
แต่ว่าระยะสั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายทำได้ทันทีหรือเป็นไปได้นะครับ
ครับ
เรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องด้วยกับการเปิดนะครับตลาดภาคการเงินเกี่ยวกับการไหลเวียนของ เงินทุนนะครับ
อืม
แต่ว่าดอลลาร์ก็ยังเข้มแข็งยังแข็งแกร่งนะครับเพียงแต่ว่าทิศทางระยะยาวเนี่ยก็คือทุกคนเริ่มพูดเรื่องนี้เริ่มถกเถียงเรื่องนี้เริ่มหาทางเลือกใหม่
อืม อืม
นะครับแต่ว่าคงต้องใช้เวลาครับ
อืม ครับ แล้วเดี๋ยวคนจะคาใจที่อาจารย์บอกว่าไม่พูดกันเรื่องยูเครนเนี่ยเพราะมันก็มีข่าวใช่ไหมครับที่ตอนนี้ตกลงผมไม่รู้จะเชื่อใครละฮะคือสัปดาห์ที่แล้วก็มีข่าวว่าเกาหลีเหนือเนี่ยส่งทหารเข้าไปช่วยรัสเซียแต่ล่าสุดเช้านี้ ทางเกาหลีเหนือใน UN ก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาของเกาหลีใต้ละนะครับคือข่าวนั้นมาจากเกาหลีใต้ว่าเกาหลีเหนือกำลังส่งทหารไปช่วย ทำสงครามกับยูเครนอยู่ เกาหลีเหนือออกมาปฏิเสธตกลงเราจะเชื่อใครดีครับแล้วจีนเอง <laughs> ซึ่งก็อยู่ฝั่งเดียวกับรัสเซียกับเกาหลีเหนือด้วยเนี่ยนะครับ ทำไมถึงไม่อยากพูดเรื่องยูเครนนะฮะ
นี่ไงครับถึงบอกว่าเดี๋ยวผู้นำสหรัฐคนใหม่นี่เข้าทำงานเมื่อไหร่ แต่เรื่องรอเต็มโต๊ะเลยนะครับคุณวาริน เมื่อวานนี้ในนิวยอร์กไทมส์ยังมีคำถามเลยนะครับไม่ใช่แค่ไม่เชื่อใครนะครับแต่ถามว่าเอ๊ะไบเดนหายไปไหนนะครับ
อืม
เพราะว่าเอ๊ะดูเหมือนว่าความขัดแย้งรอบด้านเนี่ยไม่ว่าจะที่ อิสราเอลเรื่องอิหร่านที่ปะทุขึ้นมาแล้วก็นี่ตอนนี้เนี่ยเกาหลีเหนือยูเครนนี่นะครับเอ๊ะกลายเป็นเสียงไบเดนหายไปเลยนะครับ
อืม เห็นล่าสุดก็เบอร์ลินใช่ไหมครับที่ไปเจอกับโอลาฟชูลส์แต่นั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องสงคราม
ก็
ในอ๋อเกี่ยวสิฮะรัสเซียยูเครนหรือตะวันออกกลางผมไม่แน่ใจแต่ว่ามีไปพบกับโอลาฟชูลส์ที่เยอรมนี
ใช่ครับแต่ว่าความหมายเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับเราบอกว่ามันไม่ชัดเจนว่าบทบาทอเมริกาเนี่ยจะเอายังไง
อ่า
นะครับแล้วตอนเป็นรัฐบาลที่ใกล้จะพ้นไปนะครับแต่ว่านี่แหละครับถึงบอกว่าไม่ว่าจะทรัมป์หรือคามาลาแฮร์ริสขึ้นมาเนี่ยของกองเต็มโต๊ะนะครับ
อืม <laughs>
แต่วันแรกเนี่ย <laughs> ต้องรีบตัดสินใจหลายเรื่องนะครับจะเอายังไงบ้างกับเรื่องต่างๆนะครับเพราะว่ากดดันหมดในหลายสมรภูมิ นะครับ
คือไบเดนอาจจะไม่ได้หายแต่ว่าข่าวตอนนี้มันมีแต่เรื่องของคุณกัมลาแฮร์ริสกับโดนัลด์ทรัมป์เพราะมันใกล้เลือกตั้งเข้ามาทุกทีแล้วด้วยใช่ไหมครับแล้วการที่รัฐบาลไบเดนยังไม่สามารถจบสงครามได้เนี่ยมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนอเมริกันเองที่เบื่อสงครามเนี่ยอาจจะไม่เลือกกัมลาแฮร์ริสก็ได้
ไม่แล้วคุณวารินครับนี่มันโค้งสุดท้ายนะครับ
อืม
ปกติ จะมีเขาเรียกว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ที่จะกระทบใช่ไหมกับผลการเลือกตั้งได้สุดท้ายยกตัวอย่าง
อืม
ข่าวเรื่องที่ FBI จะสืบสวนฮิลลารีคลินตันรอบนั้นก็เรียกว่าผมคิดว่าก็จริงทำให้ฮิลลารีคลินตันเนี่ยส่งผลกระทบมากนะครับกับคะแนนของเธอครับ
อืม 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 อืมอืม
รอบก็มีคนถามว่ามันจะมีอะไรแบบนั้นไหมและถ้ามีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องภายในประเทศหรือเรื่องต่างประเทศ นะครับ
อืม
แล้วเรื่องต่างประเทศนี่มันจะส่งผลยังไงกับการเลือกตั้งสหรัฐถ้ามันเกิดอะไรปะทุขึ้นมานะครับ
อืมได้ครับโค้งสุดท้ายจริงๆน่าจะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราได้คุยกันต่อวันนี้ให้อาจารย์ได้พักผ่อนก่อนนะครับขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ
ครับขอบพระคุณครับคุณวารินสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ